กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับพอดีว่ามีความคืบหน้า ข่าวการเยียวยาและมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนออกมาผมเลยรีบเอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับถ้าคุณผู้ชมติดตามผมมาโดยตลอดเนี่ยก็จะได้ยินผมพูดมาโดยตลอดนะครับว่ามีโอกาสได้สูงนะการเยียวยาโควิดระลอกที่สามมีโอกาสได้สูงเพราะว่าหลังจากที่เราส่งเสียงกันออกไปนะครับตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วท้ายสุดเนี่ยหมอทวีสินก็ออกมาขอโทษ ว่าทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความยากลำบากอันเนื่องมาจากมาตรการที่ยกระดับขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา จนกระทั่งข่าวสารวันนี้นะครับรองโฆษกรัฐบาลบอกว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งให้มีการประชุมของทีมเศรษฐกิจเนี่ย เร็วๆนี้เร็วๆนี้นะครับเราเรียกร้องจะเรียกว่ากดดันก็ได้นะครับและท้ายสุดเนี่ย ก็เป็นผล ผมบอกแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาฟังนะครับแต่จะฟังแล้วเอาไปปฏิบัติตามพี่น้องประชาชนเรียกร้องหรือว่าได้ผลขนาดไหนเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของพลเอกประยุทธ์แล้วก็ทีมงานแต่ถามว่าพลเอกประยุทธ์โดยพื้นฐานเนี่ยฟังไหมฟังครับคือบางคนอาจจะมองพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นการบริหารประเทศภายใต้คำก่นด่าของพี่น้องประชาชนอ่ะก็สุดแท้แต่นะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เรามาดูว่าคำว่าคืบหน้าของผมคืออะไร นะคำว่าความคืบหน้าของผมเนี่ยนะครับคืออะไร คุณผู้ชมครับตอนเช้านายกเรียกทีมที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจเนี่ยมาคุย มาประชุมเลยนะ ก็คือออกสตาร์ทสัปดาห์นี้นะครับนายกเรียกทีมที่ปรึกษามาคุยจริงๆวันนี้ก็ก็ถือเป็นวันหยุดแต่ประชาชนกดดันไงคุณผู้ชมครับเราส่งเสียงเราช่วยกันแชร์ออกไป พอเรียกมาคุยเสร็จปุ๊บฟังผมดีๆนะฮะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่า ให้ทีมที่ปรึกษาเศรษฐกิจเนี่ยไปสรุปกันมา ไปสรุปกันมา และให้เสนอ ขึ้นไปตามกระทรวงที่รับผิดชอบ ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี วัน ที่ห้าพฤษภาคมเพราะวันพรุ่งนี้ยังเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับให้เสนอเข้ามาในวันที่ห้าพฤษภาคมก็คือ วันมะรืน วันพุธนะฮะ ให้เสนอขึ้นไปตามกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะถามว่าทำไมต้องใช้คำว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้อง เพราะข้อเสนอหรือมาตรการเยียวยาพี่น้องประชาชนถ้าดูตามนี้จะมีอยู่หลายมาตรการเอาฟังผมดีนะจะมีอยู่หลายแบบแบ่งเป็นกรุ๊ปแบบนี้คุณผู้ชมครับจะแบ่งเป็นกรุ๊ปแบบนี้ กรุ๊ปแรกเนี่ยเป็นเรื่องการเงิน ฟังผมดีนะกรุ๊ปแรกจะเป็นมาตรการเกี่ยวกับการเงินอันประกอบไปด้วยพวกสินเชื่อ พวกหนี้สินพวกดอกเบี้ยที่เกี่ยวข้องกับ การเงิน พวกสินเชื่อหนี้สินดอกเบี้ย โอเคนะอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นการรับผิดชอบ ลดค่าใช้จ่ายหรือว่าภาระให้กับพี่น้องประชาชน ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน หัวข้อถัดมา ก็เป็นเรื่องของการเยียวยา แล้วก็การฟื้นฟู เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ฟังผมดีนะเรียกทีมที่ปรึกษาเศรษฐกิจมาคุยแล้ว แล้วก็สั่งทีมที่ปรึกษาเศรษฐกิจไปหามาตรการ แล้วให้เสนอขึ้นไปตามกระทรวงที่รับผิดชอบในวันพุธนี้ ภายใต้คอนเซ็ปต์ก็คือรวดเร็วและรอบคอบ รวดเร็วและรอบคอบ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากโจทย์ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยคุยกับทางทีมเศรษฐกิจวันนี้ เดี๋ยวผมจะไปตามให้ว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยเขาจะออกมาตรการยังไง แล้วแต่ละกระทรวงเนี่ยเขาก็จะเสนอไปยังครม.ในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้ ซึ่งถ้าครม.เคาะเลยเราจะได้เห็นเลยนะครับว่าจะช่วยอะไรบ้างในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้ หรือว่าอีกสองวันข้างหน้าเองนะฮะหรือว่าอีกสองวันข้างหน้า ผมยกตัวอย่างคุณผู้ชม ถ้าเป็นพวกสินเชื่อหนี้สินดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าหนี้ หน่วยงานที่จะเสนอเรื่องหนี้เข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมหน่วยงานที่จะเสนอเรื่องหนี้เข้าไปเนี่ยเอามันก็ต้องเป็นกระทรวงการคลัง มันก็ต้องเป็นกระทรวงการคลัง ที่ต้องเป็นผู้เสนอเรื่องของ ภาระหนี้สินเรื่องของดอกเบี้ย เรื่องของ ภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนเข้าไป นึกออกไหมฮะ ถ้าเป็นเรื่องของภาระของพี่น้องประชาชนก็ต้องดูสิว่ามันมีกระทรวงอะไรบ้างอ่ะที่เกี่ยวกับภาระของประชาชนอะไรอ่ะ กระทรวงพลังงานเนี้ย ถูกไหมฮะกระทรวงพลังงาน เรื่องของการไฟฟ้าอย่างเงี้ย ว่าจะอุ้มพี่น้องประชาชนต่อไปหรือเปล่าหรืออย่างไร เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งและสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนรอฟังอยู่ก็คือมาตรการเยียวยา มาตรการเยียวยาว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ ถ้าเราไม่ถูกหลอกนะ เอาตรงๆตามนี้นะครับถ้าเราไม่ถูกหลอก ถ้าเราไม่ถูกหลอก วันอังคารนี้ คงจะได้น้ำได้เนื้อบ้างอะนะ คงจะได้น้ำได้เนื้อบ้างเพราะพลเอกประยุทธ์บอกว่า ต้องรอบคอบและก็รวดเร็ว ส่วน จะถูกอกถูกใจพี่น้องประชาชนส่วนจะเป็นมาตรการแบบไหนเนี่ย รอติดตามวันที่ห้าพฤษภาคมนี้ รอติดตามวันที่ห้าพฤษภาคมนี้คือมันก็เป็นอย่างนี้แหละอยู่กับรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะครับเขาก็ทำงานภายใต้ ลักษณะของการเป็นข้าราชการวันนี้ดีนะครับที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยมาประชุมวันหยุดให้ปกติปกติข้าราชการวันหยุดนี่หยุด นะครับแต่วันนี้พลเอกประยุทธ์ก็มาประชุมให้นะครับก็ถือว่ามันก็มีความคืบหน้า ไปทีละนิดทีละนิด ถามว่าทันใจพี่น้องประชาชนไหมผมว่าไม่ทันนะเพราะว่า ความเดือดร้อนนะครับการค้าการขายเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวัน แต่วันพุธนี้เราคงจะได้เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น โอเคนะหนึ่งมีเรื่องของอะไรอ่ะ ดอกเบี้ยเรื่องของสินเชื่อเรื่องของหนี้สิน สองมีเรื่องของอะไรที่เป็นพวกภาระค่าใช้จ่าย ภาระค่าใช้จ่าย สามเป็นเรื่องของการเยียวยาสี่เรื่องฟื้นฟูอ๋อมีอีกอันหนึ่ง การใช้จ่ายภายในประเทศ หรือการบริโภคใช้ศัพท์ให้มันเป็นทางการเนี่ยนะครับกระตุ้นการบริโภคในประเทศการบริโภคในประเทศเนี่ยนะครับตอนนี้เราเที่ยวด้วยกันเขาก็เลื่อนไปแล้ว นะครับคือโดนด่านะครับคิดอะไรมาเนี่ยนะครับไม่ถูกที่ถูกเวลาโควิดกำลังระบาดสบคก็ห้ามเดินทางกัน อย่างหนักหน่วงเลยนะ ขอความร่วมมือว่าห้ามเดินทางยังจะไปออกเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเฟสสามตอนนี้เนี่ยนะครับ สั่งเลื่อนไปแล้วนะเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย ส่วนการกระตุ้นการบริโภคการจับจ่ายใช้สอยในประเทศเนี่ยจะใช่คนละครึ่งไหมเดี๋ยวรอดูกัน หรือจะเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวรอดูกันแต่ผมคิดว่า วันพุธเนี้ย คงได้มาสักส่วนหนึ่งอะแต่ผมคิดว่าเขาไม่ได้คิดเสร็จหรอกวันพุธเนี่ย คืออาจจะมีหกมาตรการสมมุตินะครับสมมุติมีหกมาตรการนี่ผมมองโลกในแง่ดีแล้วนะ อาจจะพิจารณาผ่านสักอันสองอันสามอันแบบเนี้ย แล้วอันอื่นก็อาจจะ ให้ไป แก้ไขแล้วก็เสนอเข้ามาใหม่ในที่ประชุมครม.ครั้งถัดไป เอางี้ก็หวังใจว่าเราจะไม่ถูกหลอกนะครับเราจะไม่ถูกหลอกนี่คือความคืบหน้านะครับแสดงว่ามันเกิดขึ้นจริงละมันเกิดขึ้นจริงละมีการประชุมมีการสั่งการมีการให้ ทีมเนี่ยไปพิจารณาแล้วก็นำมาเสนอในที่ประชุมครม.ถ้าโอเคเคาะเลยเคาะเลยก็กำหนดวันว่าจะช่วยได้เลย นะครับ เยียวยาขอเป็นเงินสดฝากบอกทีค่ะก็ต้องบอกผ่านตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับถ้าจะเยียวยาก็ต้องเยียวยาเป็นเงินสดอันนี้พี่น้องประชาชนก็ฝากมานะครับถ้าจะฝากบอกก็ต้องบอกผ่านตรงนี้เวลาผมฝากกับเขาเนี่ยผมก็ฝากผ่านตรงนี้นะครับ คือผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยพูดคุยสนิทสนมกับ นักการเมืองสักเท่าไหร่นะครับคือไม่งั้นมันจะไม่เป็นกลางนะไม่งั้นมันจะไม่เป็นกลางไม่งั้นเราจะ มีความสนิทสนมกันเกินไปนะมันจะทำให้การทำหน้าที่สื่อมวลชนเนี่ยลำบาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรักษาระยะห่างไม่ได้มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับอืมเอาตรงนี้ให้ชัดเจนก่อน อาจจะมีบ้างนะครับบางคนที่รู้จักกันเคยคุยกันแต่ก็ไม่ถึงขนาดสนิทสนมกันมากนักนะครับ อืม นะ รอดูนะครับอีกสองวันเอารอดูที่ประชุมครม.แล้วกันนะครับ อย่าหลอกประชาชนแล้วกันนะครับข้อมูลนั้นเป็นข่าวที่ยืนยันและก็เชื่อถือได้ นะครับว่าประชุมกันวันนี้นะ อัปเดตอัปเดตคลองเตยสรุปไม่ล็อกดาวน์นะครับคนอยู่ที่คลองเตยเนี่ยร่วมร่วมแสนคนในชุมชนเพราะฉะนั้นผู้ว่ามองว่ามันใหญ่เกินไปล็อกดาวน์ไม่ได้ไม่เหมือนกับสมุทรสาครพื้นที่คนอยู่พันสองพันสามพันสี่พันคนในแต่ละเวิ้งอันนี้คนเป็นแสนนะครับเป็นแสนเนี่ยก็เกือบเกือบแสนเอางี้ดีกว่าแปดเก้าหมื่นคนเนี่ยนะครับ น้องๆจังหวัดเลยนะครับคนเป็นแสนเนี่ยน้องๆจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเร่งตรวจหาโควิดให้ได้วันละพันคนแล้วก็จะเอาวัคซีนไปฉีดด้วยนะให้ได้วันละประมาณ สองพัน คนเนี่ยที่คลองเตยนะครับ ที่คลองเตยก็จะทำไปแบบนี้จนผู้ติดเชื้อเนี่ยลดน้อยลงนะครับคือพูดง่ายๆแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอัดทั้งวัคซีนแล้วก็อัดทั้ง การตรวจหาผู้ที่ติดเชื้อนะครับปัจจุบันเฉพาะในเขตคลองเตยเขตคลองเตยเนี่ยมันเขตใหญ่นะครับ ถ้าทับทั้งเขตเนี่ยประมาณสามร้อยคนที่ติดเชื้อแต่ถ้านับเฉพาะชุมชนแออัดในเขตคลองเตยเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าคนแล้วนะครับที่ติดเชื้อนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าคนนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับก็ เดี๋ยวรอฟังกันวันพุธเอางี้ดีกว่า วันพุธอ่าคุณผู้ชมครับรอฟังว่าครม.เขาจะเคาะกันอีท่าไหนอย่างไรก็หวังใจว่าจะสรุปได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าเข้าครม.แล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเข้าครม.แล้วเนี่ยนะ บอกว่าเอาไปหารือกันมาใหม่ ไปคิดกันมาต่อ แล้วเอามาเสนอในรอบหน้าเนี่ยผมว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะช้าไปอีกอยากให้ได้ข้อสรุปเลยนะครับในวันพุธที่ห้าพฤษภาคมนี้เป็นข่าวด่วนนะครับพอดีว่าผมเห็นว่าคุณผู้ชมเนี่ยเฝ้าติดตามใจจดใจจ่อผมเองก็ทำงานมาตลอดทั้งวันละก็ จะค่ำแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตพักผ่อนเหมือนกันแล้วพรุ่งนี้เช้านะครับไปเจอกันที่ช่องเนชั่นยี่สิบสองนะครับทีวีช่องยี่สิบสองตอนหกโมงเช้าถึงแปดโมงอย่าลืมเปิดทีวีดูด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ